สองมกราคม ขณะที่ผมนอนกำลังจะหลับ ก็มีเสียงแจ้งเตือนเข้ามา แจ้งเตือนจาก YouTube แจ้งมาว่า มีการร้องเรียน การละเมิดลิขสิทธิ์ เนื้อหาในชีวิตบ้านบ้าน สวรรค์บ้านนา ฟ้าหลังฝน ภาคสอง ความสุขของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน สวัสดีดีพอเพียง เจ้าของลิขสิทธิ์ที่ใช้คอนเทนต์ ไอ ดี ได้อ้างเนื้อหาบางส่วนในวิดีโอของคุณ ระบบยังแสดงวิดีโอของคุณอยู่ และไม่มีการเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าระดับการแชร์ที่คุณเลือกไว้สำหรับวิดีโอ แต่ตอนนี้เจ้าของลิขสิทธิ์จะสร้างรายได้จากวิดีโอดังกล่าว หรือเรียกรับข้อมูลวิเคราะห์ของวิดีโอ นี่ไม่ใช่ประกาศเตือนเรื่องลิขสิทธิ์ จะไม่ส่งผลต่อสถานะบัญชี ขั้นตอนถัดไป หากไม่มีปัญหาคุณก็ไม่ต้องดำเนินการใดๆ และก็ไม่ต้องลบวิดีโอดังกล่าว หากมีปัญหาเจ้าของลิขสิทธิ์หรือระบบของเราตัดสินผิดพลาด คุณก็เข้าไปในขบวนการโต้แย้งได้ อย่างไรก็ตาม โปรดใช้ขบวนการนี้เฉพาะกรณีที่มั่นใจว่ามีสิทธิ์ใช้เนื้อหาทั้งหมดในวิดีโอของคุณของคุณ ครับผมรับทราบและปฏิบัติตาม มีการแจ้งเตือนมาแบบนี้ ผมก็ต้องเอาออกทันที เพราะเพลงก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้ ผมนำมาใช้ก็เพราะว่าคิดว่าไม่มีลิขสิทธิ์ เพราะดูจากการสอนตัดต่อวิดีโอหลายๆคลิป ก็บอกตรงกันว่าไม่มีลิขสิทธิ์ พอนำมาใช้แล้วมันเกิดปัญหา เราก็ต้องเอาออกทันที ถ้าผมจำไม่ผิด คลิปนี้ผมลงไปเดือนกรกฎาคมหกสอง ผ่านมาปีกว่า โดนร้องเรียนย้อนหลัง โดนไปสองคลิป อีกคลิปหนึ่งก็คือทินันรักนิรันดร์ในความพอเพียง เอาออกทันทีครับ ไม่มีโต้แย้ง เราก็เข้าไปใน YouTube ของเราเลย เข้าไปที่ช่องของเรา แล้วก็เข้าไปที่ YouTube Studio เลื่อนลงมาอันที่สามกดเลยครับ ปุ๊บ เข้ามาถึงด้านในตรงนี้ก็คือการแจ้งเตือน ส่วนด้านล่างนี้ผมก็ขยายให้ดู เราจะเข้าไปตรงนี้ครับ ดูตัวเลือก กดเข้าไปเลยครับ ตรงนี้เขียนว่าการอ้างสิทธิ์ Content ไอ ดี ในวิดีโอของคุณจะไม่ส่งผลกระทบต่อช่อง แชร์สาธารณะ ทุกคนจะดูวิดีโอนี้ได้ ส่วนการสร้างรายได้ขึ้นว่าไม่มีสิทธิ์ คลิปนี้เป็นคลิปแรกๆที่ผมฝึกทำคลิปใหม่ๆ ผมนอนอยู่บนต้นไม้ถ่ายทำเอง แต่ว่าใช้เสียงเพลงประกอบจากในแอป ตรงนี้จะเป็นชื่อเพลงที่ติดลิขสิทธิ์ ส่วนตรงนี้จะเขียนว่าวิดีโอไม่สามารถสร้างรายได้ เจ้าของลิขสิทธิ์ได้รับรายได้จากโฆษณา ถัดลงมาเขียนว่ามีการสร้างรายได้ในบางประเทศ ถัดลงมาข้างล่างตรงนี้ พบเนื้อหาระหว่าง ศูนย์จุดห้าหก วินาทีถึง หนึ่งจุดสามเจ็ด นาที ที่มีปัญหาเรื่องติดลิขสิทธิ์ ส่วนตรงนี้ก็คือเจ้าของลิขสิทธิ์ ช่องนี้ก็คือเลือกการดำเนินการ เราก็จะเข้าไปตรงนี้ กดเลยครับ ปั๊บ เข้ามาถึงด้านในก็จะมีอยู่ สี่ ตัวเลือกคือ หนึ่ง ตัดส่วนนี้ออก สอง เปลี่ยนเพลง สาม ปิดเสียงเพลง และก็ สี่ โต้แย้ง ส่วนตัวผมนี้ขอเลือกปิดเสียงเพลงนะครับ กดเข้ามาแล้วก็กดติ๊กที่ปิดเสียงเพลงทั้งหมด ขยายให้ดูนะครับ ศูนย์จุดห้าหก ที่มีปัญหาเวลาเริ่มต้น และก็เวลาสิ้นสุดคือ หนึ่งจุดสามหก วินาที ถ้าเราเลือกปุ่มนี้ก็จะปิดเสียงทั้งหมดนะครับ ในช่วงจังหวะนี้ก็จะปิดเสียงเงียบไปเลย ไม่มีเสียงใดๆเลย แต่ถ้าเราเลือกปุ่มที่สองตรงนี้ก็จะปิดเฉพาะเสียงเพลง แต่ไม่แนะนำให้เลือกตรงนี้เพราะเขาจะเขียนว่ามันจะช้าผิดปกติ การประมวลผลจะช้าและก็อาจจะไม่สำเร็จ ส่วนตัวผมแล้วขอเลือกตรงนี้เพราะว่าเพลงมันมีนิดเดียวสั้นๆเราก็ปิดไปเลย ง่ายดี เสร็จแล้วเราก็มาคลิกปุ่มตรงนี้ที่เขียนว่าต่อไป เสร็จแล้วเราก็คลิกคำว่าปิดเสียง เรียบร้อยเสร็จสิ้น การประมวลผลเกิดขึ้นแล้ว หลีกเลี่ยงการเกิดปัญหาลิขสิทธิ์ ต่อไปผมก็คงจะใช้เพลงในคลังเพลงและเสียงของ YouTube คงจะใช้เวลาไม่นานเพราะมีปัญหาช่วงสั้นๆ ตอนนี้เราก็ออกไปพักผ่อนก่อน คลิกออกได้เลยครับ ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ การแชร์ประสบการณ์กับเหตุการณ์ที่ผมเจอมาแล้วผมก็เอามาเล่าต่อกันฟังให้กับยูทูบเบอร์มือใหม่ ที่ต้องการสร้างรายได้จาก YouTube อ่าระวังด้วยนะครับ การจะใช้เพลงมาประกอบทำคลิปของเรานี้ก็ดูดีๆนะครับ บางทีเราคิดว่าไม่มีลิขสิทธิ์แล้วอ่าอย่างผมเนี่ยลงคลิปไปปีหนึ่งแล้ว แล้วก็เพิ่งเพิ่งมาโดนครับ เพิ่งมาโดนร้องเรียนลิขสิทธิ์ ตรงนี้ผมก็ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไร หรือผู้ที่อยากรู้ก็สอบถามทางอาจารย์ที่เขาสอนสร้างรายได้จาก YouTube นะครับ ตัวผมเองผมก็ไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็สอบถามอะไรผมอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าผมแค่แชร์ประสบการณ์ที่ผมเจอมา ผมเจอแบบนี้แล้วผมก็มาแชร์ต่อๆ ให้รู้ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น สำหรับผู้ที่รู้ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับผมกับยูทูบเบอร์มือใหม่สำหรับวันนี้ก็คงจะลาแล้วครับ ไม่มีอะไรมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สู้ต่อไป ช่องเล็กๆ